บีบแตรเรียกแขกเลยนะคนเราอะ
เรียก
นี่นะเหินเหินไปเรื่อยๆได้แล้วไปเลย
เหิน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 ตาม
เหิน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 
นั่นแหละไปเลยคือ
ลุงภูอีพีหนึ่ง
ตายปะล่ะ
เอ้
ตาย
ย
<laughs> ตาย
สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ช่อง JoaengZ TV นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม PUBG นะ
เออกดยัง
โซเชียลเหมือน
เออเออเออวิ่งวิ่งล่อตีนอย่างเดียวอะแล้วให้พวกพี่กับชบา <laughs> ให้ชบาลุยชบาแม่งวิ่งลุยอยู่คนเดียวเลย
ป่าไม่รู้ทุกจุด มันรู้ได้ไงว่าตรงนั้นมีตรงนั้นไม่มีอะใช่ไหมดูไง
ผมก็เล่นมาปีกว่ามันก็ฟังเสียงไงคือคือฟังเสียงสมมติเราไม่เห็นตัวเงี้ยแบบ ฟังเสียงระยะประมาณหกร้อยเมตรก็คือรู้แล้วอะ ว่ามันจะอยู่ประมาณไหนอะ
ไม่ได้ยินขนาดนั้นเลยเหรอหูฟังอะไรเนี่ย
พอโดดแล้วเงยหน้าขึ้นนะเงยหน้าขึ้นแล้วก็กด W
เงยหน้านี่คือใช้เมาส์
โดดเลยใช่ใช่ใช้เมาส์ชี้ฟ้าไว้
เงยเฉย
แล้วกด W ด้วยนะกด W ด้วยกด W ค้างไว้
ถึงวันนี้อ่ะถึงวันนี้อ่ะ
ไม่น่าถึง อย่าลงโรงเรียนกับตึกเจ็กซอว์เชียวนะคนเยอะ
<laughs>
โอ้ มีอย่าว่าแค่ในคอมอะในโมบายก็ไม่ต่างกันอะถ้าลงแถวเนี้ย
เลย เออ
เรามา
เนี่ยคนเต็มเลยเนี่ย
มีแต่ตายกับตาย
โรงเรียนของเรามา
แต่ไม่ถึงนะ ออกซ้ายไปก็ได้
ขายได้
ออกซ้ายไปหมู่บ้านนั้นก่อนอะมันจะมีรถอยู่
โอเค
จิ๊กซอว์มีลงตีหนึ่ง
กลางป่าเลย
ป่า
กลางป่า <laughs> เฮ้ยเนี่ยกดไว้กดกด W ปล่อย W ปล่อยมันจะล่อนไปไกล ไม่ต้องกดชิปกด W ปล่อย W ปล่อย
โอ้โหเหี้ยตรงชบาลงเยอะมาก
ใช่ใช่
ตีหนึ่งตีหนึ่งชบาลงอะ ไอ้เหี้ยแล้วกูลงกลางป่าเลยบริษัท
โรงโรงเรียนอ่ะนะ
อืม
เฮ้ยชาวาเก็บเก็บหมดตี้วะนี่
โชว์เลยละกันเราเล่นเราเล่น <laughs> ไม่ไหว
เฮ้ยมีมีคนลงตรงนี้นะมีคนลงตรงนี้ข้างหน้าผมเนี่ยตัวหนึ่ง
ที่
ไหนวะอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ข้างข้างหลังชบา
หาแล้วปืนไม่มีเลย
ยังไม่ลงยังไม่ลงพี่กำลังร่อนร่อนไปใกล้ๆบ้าน
เออรถแหลมบ้านแล้วก็หารถไปรถฮอปก็ได้รถฮอปไม่มีคน
นะกูลง กูลงครับจังหวะนี้
ไปแล้ว
เก็บอย่างรวดเร็ว เอาไว้ของปีศาจ
ไปแล้วอยู่นั่นไงมันยิง flare อะเห็นปะ
ปืนระเบิด
ปืนระเบิดเหรอ
ใช่ใช่
ยิงเรียกตีนเหรอน่ะ ถามจริง
โอ้ยแม่งยิง อาร์ พี จี ใส่ผม
โอ้ โห
โอ้ยเหี้ยเสียงเต็มหูเลย
อุ้ย อุ้ยผุปะนี่
ไอ้เชี่ยมันโหดกันจังวะ
ตรงตรงนั้นมีสองตัวนะ ตรงที่มันยิง
โคตรน่ากลัวมันยิงอะ มาก็ได้ แม่งยิงไม่พักเลยเนี่ย มาก็เก็บหมดแค่นั้นแหละ
ตัวตึงตัวตึง
ขิงไปก่อน
ขอปืนหน่อยจ้า ปืนกำกับก็ได้ อุ้ย ฮ่าฮ่า ผมได้ของเล่นว่ะ
อะไรอะ
ผมได้ของเล่นว่ะ
ได้อะไร
รู้เรื่องอ่ะบอกเลย
อะไรอ่ะ
ฮะ
สไนเหรอ
ไอ้ปืนปืนระเบิดมันของพวกมันนั่นแหละ หาที่วางแป๊บหาที่วางแป๊บ ไม่ขึ้นอ่ะต้องวางตรงไหนวะ
กระสุนเขียวอีกปะไม่มีแค่สามสิบนัดเองตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมหาที่วางนี่นี่นี่บนบนบ้านนี้น่าจะวางได้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วใครมาวางอะไรเนี่ย
<chuckles> ทำอะไรในชานม ทำอะไรในชานม
เอามาวางอะไรวะเนี่ย
คอนเทนต์ไปเปล่า มีกระสุนเขียวอยู่เปล่า
อ่า นี่
ขอสักขอสักเม็ดดิ
นี่วางบนนี้วางตรงนี้โดนกูนี่บอกเลย
ถึงหรือเปล่า มันมีบอกป่ะว่าแบบมันจะไปตกตรงไหนอะ
ยิงตุ้ม ตกตรงไหนบอกหน่อย
ตกใส่บ้านตัวเองนี่ฮาเลยนะ
ตกตรงไหนตกตรงไหน
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
เออเนี่ยตรงนั้นเลยตรงกำแพงเลยชนมโคตรแม่นอ่ะเอ้ยเออโคตรแม่นอ่ะ
ขึ้นขึ้นอีกนิดนึง ปิ้วโดนไหม
โยนโยนโยนต้นไม้
ปิ้ว
เออนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยสวยสวย
หมดกระสุนหมดกระสุนหมดขอกระสุนหน่อยขอกระสุนกระสุนอยู่ไหน
คมมัน เอ้ยยิงยิงกูเหรอ
กระสุนอยู่ไหนกระสุนกระสุนขอกระสุนหน่อย ขนมเอากระสุนมากระสุนกระสุนข้างล่างเมื่อกี้กระสุนกระสุน เฮ้ยมันดีว่ะ
เฮ้ยได้เหมือนกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันว่ะมันว่ะโอ้หัวปีว่ะ
เออแล้วแม่งยิงอย่างไกลอ่ะล่อนมาไกลมาก
มี มีอีกลูกไหมมีอีกลูกไหม
อยู่นี่มีอยู่นี่มีเออ
ไหนไหนเอามาเอามาเอามา โอ้พี่จีนอยู่ไกลจัง
ในในใน
ขนมไปเอามาขนมไปเอามา
อยู่บ้านพี่มีอยู่บ้านพี่มี
เฮ้ยผมโดนชิดบ้านแล้วว่ะเฮ้ยเอ้ย
นี่
มาเลย
บ้านไหนบ้านไหนบอกมาบอกมา
ผมถอยละ
เนี่ยบ้านพี่เนี่ยชานมมาถึงแล้ว
กำลังไปครับผมถอยละ
อยู่อยู่ในบ้านพี่เลยอยู่ในบ้านพี่
สัก ไป เอาละนัดเดียว ไปตุ้ม
ไม่ได้อีก
ชบาเต็มเต็ม
เออเห็นด้วยเหรอ มันอยู่หลัง
เฮ้ย ชบาวิ่งวิ่งวิ่งไปขวานี่แป๊บเดียวเองเมื่อกี้
หลังบ้านผมอะหลังตึก อืม ตรงนี้หมดแล้วหมดแล้ว
ผมมาผมมาผมมาข้างหลัง
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่นี่ใครอ่ะ
มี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 
ตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วชนมเคลียร์เคลียร์ตรงนั้น
โอเคโอเคเดี๋ยว
มีมี
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หน้าบ้านเราหน้าบ้านเราหน้าบ้านเรา ทิศทิศสิบทิศยี่สิบ
บ้าวงวงเข้าวงก่อนใช่ไหม
ทิศสิบ
ไม่รู้ไม่รู้ผม
โอเค
ทิศยี่สิบ
ผมวิ่งออกมาก่อน
เก็บหมดโชว์เพื่อนไปก่อนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เจ๊ เก็บเก็บหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ป่ะเก็บหมดแล้วเก็บสี่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้โชว์ฝีมือเลย
รอบหน้ารอบหน้า
ใครยิงอะไรวะน่ะ
ดี
มีใครอ่ะ
เฮ้ยมันมาหาพี่แล้ว
มามาสองนาฬิกาวาเลนไทน์
สองนาฬิกาก็มา
บ้านหลังเดิมที่เราเข้าตอนแรก
บ้านบ้านเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยโดนจากไหนวะ
คุณอยู่ในห้อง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 
พี่โดนจากทางไหนอะ
มันอยู่ในห้องพี่ดีน่ะพี่ดีมันอยู่ข้างล่างพี่ดี
โอ้โหระเบิดอีก
เว้ย เออตายเนี่ยเลย
โอ้ยเฮียเออ
เอา
เอาตายกันหมดเลยอะไรวะ
โอ้วิ่งเลย
เอาหมด
เนี่ย
วิ่งเลย
เลย
เอาพี่ดีตายแล้วเหรอ
มันอยู่ในบ้านนั้นเหรอ
ใช่ใช่
ในบ้านในบ้านเลย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มันอยู่ในมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
โอเคโอเค เดี๋ยวล้างแค้นให้เดี๋ยวล้างแค้นให้
โอ้ยระเบิดมาอีกแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปชุบทันไหมเนี่ยวิ่ง
มาเร็ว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 
วิ่ง
อยู่วิ่งอยู่
วิ่ง
เร็วเร็วเร็ว
วิ่ง วิ่งวิ่ง
ถึงทัน
วิ่ง วิ่ง
นิดเดียวนิดเดียว
วิ่ง วิ่ง
ไม่ทันไม่มีสโมกไม่มีอยู่นี่หว่า
วิ่ง วิ่ง
เฮ้ย
ชุบไม่ได้ไม่มีมุม
เฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ย
อ่า
ตายไปแล้วกำลังจะตาย
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ตาย
ตาย
ตายเลย
ขึ้นไปโดนมันยิงฟรี
เออเอา การนมเปิดโปรดิ เปิดโปรหน่อย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
โปรล็อกหัว
เอาเอ้ย
โปรอะไรอ่ะโปรอะไรอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปแน่นอนไปแน่นอน
เอาเลยเอาเลย
ไม่มี damage มาสองเกมนะ
จะไหวกันไหมเนี่ย
ให้เราไหวเราไหว
โอเคโอเค
อย่าไปหวั่น
ลงไปแตก
มีคนมา ตายแน่นอน
ตี้ตีเลยโว้ยหนึ่งตีเลยโว้ย
อย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่น
โอเคอย่าไปหวั่นชานมแบกนะ
ขนมแบก
เออ เมื่อกี้แบบ
เนี่ยมันลงตรงไหนอ่ะ
เนี่ยทั้งตรงเราแล้วก็ฝั่งซ้ายเลยสองตี
อย่าไปหวั่น
แล้วพี่แล้วพี่อยู่กับชาอยู่กับชานม
โห
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ปืนปืนไม่มีเลย
รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขอปืน
มาเอ็มเจ็ดไอ้สัส
รู้ คือได้ปืนระเบิด
ได้ปืนพกสภาพ
ปืนพกระเบิดอ่ะ
ไปไปเอารถเอารถเอารถ
เฮ้ยสกินปืน
เดี๋ยวหารถอีกมารับอีกสองคนมามา โจ้มาโจ้
ใจ
ขึ้น
ปักกี้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหารถรับอีกสองคน
ขึ้นป้อมขึ้นป้อมเราแอบซุ่ม
เป็นฟอร์มเลยนะยังแอบ
เออ ก็จะเมา เมาเมา
ไม่ได้มียาน้ำเลยอ่ะ
เราขึ้นป้อม
เออมอไซค์ไปรับเพื่อนเปล่ามอไซค์ตัวแรงอ่ะ
เฮ้ย
มันจะตายก่อนไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปดีกว่าเอามาใส่ไปอ่ะ
เอาดีเอาดี โอเคโอเคไปรับเพื่อนไอ้นี่ไง จะได้คนละคันพอดี
แป๊บนึงกำลังออก
ขึ้นรถขึ้นรถ
มันจะไหวไหมน่ะเอารถมอไซค์อ่ะ
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมอไซค์นี่
เฮ้ยมันแรง
the best มอไซค์อะ
รถมันแรง
เออ
ของจริง
มันแรงอยู่
วิ่งไป
มันมันยิงไม่ได้ด้วยนะบนรถอะ
วิ่งไป
มันยิงไม่ทันมันยิงไม่ทันหรอก
ใช่เหรอ
เออมาใส่มันแรง
วางโซนนอนตาย
เฮ้ยระดับนี้กลัวอะไรอ่ะ รอตีเลย
เดี๋ยวคนรวยติดเนี่ย
ทางที่ดีคือทางตรงที่เอกสอนไว้
เหินไหมเหินไหมเฮ้ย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 ลงน้
เราจะไปไหนอ่ะ
<laughs> เออลงน้ำเหรอซ่อมไม่ได้แล้วบอกไว้ก่อนพาวไม่ได้แล้ว
มีที่พาวไหมครับ
หายแล้วหายเลย ต้องมาต้องมาต้องมา
ปิ้ว
ำเออเสียงปืน
เฮ้ยมีคนยิงตรงขวานอกวง
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าลกอย่าลกอย่าลก
ไปทีมโกดังนี้
อย่าลก เนี่ยเหินขึ้นไปบนบ้านเลย
เออเฮ้ยอยาอยาตายไม่คุ้ม อย่าอย่า
ระวังชนเพื่อนอ้า
ไงปลอดภัย ต้องกินยาแก้ปวดแล้วเนี่ย
อ่ะตายด้วยตายด้วยเหรอยิงกันเองอ่ะ
เอ้า
โอ้โหเลือดลดดิ
ยิงเพื่อนยิงยิงเพื่อนยิงเพื่อน
มันยิงกันได้ เดี๋ยวระเบิดระเบิดอะไรได้หมดอ่ะ
ไปไหนดี
มันไม่สมจริงเว้ย
แล้วแต่เลยฮะแล้วแต่ผู้บัญชาการ
เราพร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
ไปไป
พร้อมพีชีพ
ไป mark mark สาม mark สาม
มันบีบแต่ไงอ่ะ
ที่ขวา
อีกซ้าย
ฮะ เอาจริงไหมนี่
เออ
บีบแต่เรียกแขกเลยนะคนเราอะ
นี่เนี่ยเหินเหินไปเรื่อยๆได้แล้วไปเลย
เหิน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 ตาม
เหิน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 
นั่นแหละไปเลยคือ
ลุงภู อี พี หนึ่ง
ตายปะล่ะ
เอ้
ตาย
ย
<laughs> ตายตายอุ้ยรอดเฉย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้ไม่ได้
ว้าวเป็นไงเป็นไงบอกแล้วบอกแล้ว
รอดเฉย
รอได้ไงวะเฮียกิ้งเป็นพัดลมเลยเมื่อกี้
มีไหมจ้ามีไหมจ้า
เฮ้ยมันมีรถนั่งสีมีรถนั่งสีนะเห็นปะขวามืออะ
สามนาฬิกามันจะได้
อืมเอาได้เอาได้
รถรถสีขาว
รถสีขาวรถสีขาวไปปะ
เนี่ยเนี่ยมาดูมีกองปูนด้วยเนี่ยเนี่ยกองปูนอยู่เนี่ยตรง mark เนี่ย
มีมีกระสุนเขียวนะมีกระสุนเขียวนะอย่างเงี้ย
เห็นปะ
เฮ้ยมันยิงได้ด้วยดีดีดี
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงรถนะปล่อยมันไปก่อน
อุ้ยเฮียสองคันเลยเหรอ
เฮ้ยมันขับมา ใช่ปะวะสามคันเลย มันจะ
สาม
มีรถ
ไปไหนกันวะ
คันว่ะ
มีรถมีรถมีรถ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรถไปนะ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน เราเสียเปรียบตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยมันไม่ให้มันขึ้นเนินนั่นมันเห็นเราหรือเปล่าวะน่ะ
ตอนนี้ตัวตึงไม่อยู่อย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยเราต้องไปเราต้องไปถอยมานี่ถอยนี่ตามมาตามมา เราต้องกลับไปไลน์มันอะ กลับไปทางที่มันเนี่ยทางที่มันขับรถไปอะวิ่งตามมันไปเลย
เฮียวงบีบอีก
อุ้ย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 
เฮ้ยมันเห็นแล้ว
อุ้ย
อย่าอย่าอย่า
มันเห็นแล้ว ขับรถโอ้โหเราเราไปลำบากแล้วตอนเนี้ยเราลำบาก
แม่ง
ขอรถหน่อยครับขอรถหน่อยครับ
แล้ว
บอกเลยบอกเลยได้ปะถ้ามันเห็นเราแล้วอะ
ได้ได้ ออกวงก่อนตอนเนี้ย ต้องแม่นน่ะ
อย่าบีบแต่ดิ
ขับรถไปไปขึ้นรถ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 ได้ขึ้นรถหนีได้ ขึ้นรถเลยทุกคนอ่ะ
อย่าบีบแต่อย่าบีบแต่ เฮ้ยโดนยิงโดนยิง
เออเออมันยิงมันยิง
บอกแล้วว่าอย่าบีบแต่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถกันได้ยัง
ยังยังยัง
ขึ้นขึ้นขึ้น นี่ขับให้ขับให้สลับที่นั่งได้เปล่าเดี๋ยวขับให้
แป๊บนึง
มามาขึ้น
พี่ดีนะพี่ดีนะ
ไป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 
มา
เร็วไป
ขึ้นแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเค
สองนาฬิกาสองนาฬิกายิงเลย
ไอ้เหี้ยรอดเฉย
เรายิงสวนไปซะ
ไอ้ไงล่ะถ้าไม่เอารถมาเมื่อกี้ตายนั่นน่ะ
เออถ้าไม่เอารถมาคือเราตายแล้ว
เออเนี่ย แล้ววิ่งแล้วขับไปหามันด้วยอ่ะ
เล่นเล่นตรงนี้
ไปปะเอาเลยปะ
เนินที่เนินที่มันอยู่เนี่ยเราอยู่เนินเดียวกับมันนะตอนเนี้ย
สามนาฬิกาวาเลนไทน์เรายิง กระบอกจุดเรียบร้อย
นี่นี่ mark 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 มีตี้หนึ่ง
เห็นแล้ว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 
อ่าข้างบนเลย เดี๋ยวมันจะมีตี้วนมาหาเรานะ
ไม่มี scope อ่ะมีแต่คูณแปดอ่ะ
เฮ้ยยิงเพื่อน ใครผ่านใครวะ
ข้างบนข้างบนสองร้อยสิบสองร้อยสิบ
เครื่องบินลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงข้างหน้าผมเนี่ยจะเอา snipe แล้ว ไปไป ไป
โคตรไกล
แม่งไม่ปล่อย ถ้ามันไม่ปล่อยไอ้ดอป หรือมันปล่อยมาแล้ววะ
มันปล่อยแล้ว
ไปแล้วมัน
เฮ้ยทิศหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ทิศหนึ่งเจ็ดศูนย์
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ทิศหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์
แกกระสุนผ่านหัวพวกแม่งเอง
วิ่งอยู่ โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงยิง
วิ airdrop อยู่นู่นป่ะ airdrop ต้องเป็นของเราไปแล้ว
ไอเอ๋อไม่ห่วง airdrop มากกว่าอีกไอ้สัตว์
มีกล่องชุบไหม
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
พวกมันเจ็บหมดเลยไม่ไม่กล้าโผล่ละพวกนั้นไม่กล้าโผล่ละ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีรถข้างหลัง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 สีแดงสีแดงรถสีแดง
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสิบข้างหลังข้างหลัง
ทิศไหนเรา
สองนาฬิกาสองนาฬิกา
ห้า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 กำลังขับไปทิศเอ็น
อ๋อเห็นแล้ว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 
เฮ้ยนี่นี่นี่
เฮ้ยทุกคนขึ้นรถ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห้า
ทุกคน ทุกคนตอนนี้เลย
อุ้ยเกือบแตกแม่นยังวะ
โดนหนึ่งเม็ดโดนหนึ่งเม็ด
ทุกคนขึ้นรถมามาเร็วเร็วก่อนที่จะเข้าวงไม่ได้
อยากบวกว่ะ
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อย
รถแดงอยู่ตรงไหนมาแค่หน่อยดิ ที่ยิงกันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อาทิตย์เจ็ดสิบห้ามองตรงไปเห็นเลย
ขึ้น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 รถก่อน
เจ็ดเจ็ดห้าคันสีแดง
ขึ้นรถก่อน ขึ้นขึ้นขึ้น เออมาเออ
ที่เจ็ดสิบห้าขับตรงไปจะเจอเลย
ออกไปไม่ได้ออกไป
เออเออขึ้นมา
สองตัว
ไม่ได้ มามาหลังบ้านมาหลังบ้าน
ขึ้นขึ้นกดไวๆกดไวๆกดไว
ไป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  มันมันมีข้างหน้าอยู่
ก็ยิง
อุ้ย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 
ๆอุ้ยล่วงล่วงล่วง
ล่วง
เรียบร้อย
มี
ล่วงล่วง
ไปแล้วหนึ่ง
คนล่วง
ไปล่วง
ไปแล้วหนึ่ง
นี่ไง
ไปล่วงไปล่วงเว้ยไป
ไปแล้วหนึ่ง
ผมร่วงผมร่วง
ล่วงเว้ย
ไอ้อาทิตย์ไหนงงไปหมดแล้วเนี่ย ข้างหน้าโอ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
อืม
ข้างหน้าเต็มเลย
โอ้โหแม่ง
อุ้ย
อุ้ยมาพามาตายเรียบร้อยเลยโดนระเบิด
โอ้ โห เออ
เรียบร้อย
อุ้ย
แม่
ตายหมดเหรอ
หมดหมด
ตายตาย
จะพามาเล่นเดินนี้
ว้า ไอ้เหี้ยแบบลงรถปั๊บเจอยิงเลยอ่ะ
อ๋อแม่งอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่หว่า
เออมันอยู่กระจายกันหมดเลยอะ นึกว่ามุมนี้จะได้อะโถ่